ช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามเหลี่ยมทองคำเป็นแหล่งปลูกฝิ่นขนาดใหญ่ เป็นพื้นที่อันตรายที่ไม่มีใครอยากเข้าไปใกล้ แต่ไม่ใช่สำหรับพระราชาของแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินผ่านความยากลำบาก ไปทรงช่วยเหลือประสบนิกรของพระองค์ด้วยความห่วงใย กว่าครึ่งศตวรรษ ปัจจุบันไร่ฝิ่นกลายเป็นไร่พืชเศรษฐกิจชาวเขาเปลี่ยนจากการปลูกฝิ่นมาเป็นเจ้าของสวนกาแฟ สวนผลไม้เมืองหนาว พวกเขามีอาชีพ มีรายได้ มีการศึกษา และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ความสำเร็จดังกล่าวเกิดขึ้นด้วยแนวพระราชดำริ การพัฒนาทางเลือก ซึ่งมีหัวใจหลักคือการสร้างความเข้มแข็งจากภายในชุมชน และนี่ก็เป็นหัวใจหลักของกองทุนแม่ของแผ่นดินเช่นกัน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ แก่เลขาธิการปปส.เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ด้วยทรงห่วงใยในปัญหายาเสพติด ต่อมาสำนักงานปปส.นำพระราชทรัพย์พระราชทานดังกล่าว สมทบกับงบประมาณแผ่นดิน จัดตั้งเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจ รวมศรัทธา ผสานความสามัคคี ให้มาร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้วยพลังของคนในหมู่บ้านชุมชนเอง
เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ข้าพเจ้าได้เคยมอบเงินจำนวนหนึ่งให้แก่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เพื่อสนับสนุนการแก้ปัญหายาเสพติด ต่อมาสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดได้นำเงินนี้ไปสมทบกับงบประมาณของสำนักงาน จัดตั้งเป็นกองทุนต่อต้านยาเสพติดขึ้น โดยขอใช้ชื่อว่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน
จากการพัฒนาพื้นที่บนดอยสูง สู่กองทุนแม่ของแผ่นดิน พระมหากรุณาธิคุณทั้งสองพระองค์ ได้รับการสืบสาน รักษาและต่อยอด โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตลอดทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ เพื่อยังประโยชน์สุขแก่อาณาราษฎร ให้สืบเนื่องไปไม่สิ้นสุด ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จึงก่อเป็นพลังแห่งศรัทธาให้เหล่าพสกนิกรมาร่วมสืบสานพระราชปณิธาน พัฒนาหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยเริ่มจากการคัดเลือกชุมชน ส่งเสริมให้มีความพร้อม สิบ ขั้นตอน ได้แก่ หนึ่ง ทำความเข้าใจทุกครัวเรือน สอง จัดตั้งคณะกรรมการ สาม รับสมัครครัวเรือนสมาชิก สี่ จัดตั้งกฎชุมชนเข้มแข็ง ห้า ให้ความรู้เรื่องยาเสพติด หก จัดตั้งกองทุนแก้ไขปัญหายาเสพติด เจ็ด ประชาคมคัดแยกโดยสันติวิธี แปด ทำกิจกรรมป้องกันแก้ไขปัญหา เก้า รับรองครัวเรือน และ สิบ รักษาสถานะเข้มแข็ง จากนั้นจึงประเมินเพื่อรับรองเป็นหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดิน เข้าสู่พิธีรับพระราชทานเงินขวัญถุง ซึ่งเป็นดั่งทุนศักดิ์สิทธิ์ อันเป็นศูนย์รวมจิตใจของเหล่าสมาชิกให้ได้รวมพลัง สานต่อก่อเป็นทุนศรัทธา เพื่อช่วยการบริจาคสมทบ และต่อยอด สู่ทุนปัญญา หาวิธีขยายกองทุนให้งอกเงย ตามวิถีภูมิปัญญาในท้องถิ่น เพื่อนำเงินกองทุนที่เพิ่มพูนขึ้น ไปดำเนินงานแก้ไขปัญหายาเสพติดในด้านต่างๆอย่างต่อเนื่องทั้งการประชาคมคัดแยกผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยแนวทางสันติวิธี การสนับสนุนช่วยเหลือผู้ผ่านการบำบัดรักษา การเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด การสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดให้กับเด็กและเยาวชน ตลอดจนการช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน ด้อยโอกาส และการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้คนในชุมชน นับเนื่องเป็นเวลาเกือบสองทศวรรษ จากพระราชทรัพย์พระราชทานที่ตั้งต้นเป็นทุนแห่งความดีงามได้รวมศรัทธา ผสานความสามัคคี เสริมสร้างหมู่บ้านชุมชนให้มีความเข้มแข็ง สืบสานพัฒนางานตามรอยพระราชปณิธานอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพิ่มขึ้นเกือบ สามหมื่น แห่งทั่วประเทศ อันเป็นพลังสำคัญในการเผชิญกับปัญหายาเสพติด ปวงประชาชาวไทย จึงมีสุขร่มเย็นได้ ด้วยน้ำพระราชฤทัยจากแม่ของแผ่นดิน